อันนี้ตักกระดูกหมูมาสองชิ้น ต้มข้าวเปียก ก็คือก๋วยจั๊บญวน แต่ว่าทางแถวอีสานเขาจะเรียกว่าต้มข้าวเปียก นี่จ้ะ คือเมื่อเช้าเจ๊ก็นอนตอน จริงๆเมื่อคืนตื่นขึ้นมาสามครั้ง เพราะว่าตื่นขึ้นมาป้อนนมลูกสามครั้ง แต่ตอนที่แดเนียลหลับ ตอนที่ลูกชายหลับก็ ก็นอนหลับเหมือนกันนะคะ พอลูกชายแอะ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 อยากกินนมก็ตื่นขึ้นมาป้อนเขา ตอนนี้เขานอนอยู่ เพิ่งกินนมอิ่มไป หลังจากไลฟ์สดจบก็จะได้ไปอาบน้ำให้ลูกชายจ้ะ ตอนเช้าก็มีเวลานอนอยู่ตอนเจ็ดโมงถึงเก้าโมงนะคะ เพราะว่า เอ่อ สามีก็ช่วยดูลูกด้วย ใช่ เดี๋ยวค่อยพาแดเนียลอาบน้ำให้มันสักบ่ายสองก่อน เขาเพิ่งกินนมอิ่มไปเมื่อกี้ค่ะ เพราะเด็กแรกแรกเกิดก็มีแต่กินแล้วก็นอนนะคะ เลี้ยงไม่ยากค่ะ ตอนกลางคืนก็ไม่งอแง กินอิ่มแล้วก็นอนหลับไป เลี้ยงเลี้ยงง่าย แดเนียลเนี่ยเราเลี้ยงง่ายมากเลย อืม อืม อร่อยค่ะ ต้มข้าวต้มข้าวเปียก อร่อยจังเลย นี่ใส่แค่ต้นหอมกับซีอิ๊วกับน้ำปลาก็นัวแล้ว อืม กินนำกันนะจ๊ะ เอฟ ซี วันนี้ไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานฝนตก เมื่อวานกับเมื่อคืน เมื่อคืนตก ตกหนักอะ เด็กวัยนี้ก็จะเปลืองแพมเพิร์สแล้วก็ เปลืองเปลืองนมผงนะคะ แต่ว่าเจี๊ยบก็ ให้กินนมแม่อยู่แต่คือแบบ นมแม่มันก็ไม่มีไม่ได้เยอะไง ปั๊มปั๊มเท่าที่มีอะค่ะ กินเท่าที่ปั๊มได้ จะปั๊มเฉพาะตอนกลางวันตอนกลางคืนไม่ได้ปั๊มค่ะทุกคน เรากินเผื่อ